การปฏิบัติสติปัฏฐาน 4 เช่นในหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออก ให้รู้อยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ในการที่จะตั้งสติเพื่อที่จะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยจะต้องมีสังวรประธาน คือในขณะที่เรารู้ลมหายใจเข้าออก มีสังวรประธานเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้นิวรณ์ที่ยังไม่เกิด ไม่ให้มันเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าปฏิบัติสติปัฏฐาน 4 อยู่กับลมหายใจแล้วก็รู้อยู่กับลมหายใจ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าการรู้ลมหายใจเข้าภายในรู้ลมหายใจออกภายนอก การรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันเป็นสังวรประธาน มันเป็นการระวังนิวรณ์ที่ยังไม่เกิด เพื่อไม่ให้นิวรณ์เกิดขึ้น การที่จิตมารู้อยู่กับลมหายใจเนี่ยนี่แหละคือสังวรประธาน นี่คือสัมมาประธาน นี่คือความเพียรชอบ เพียรที่ระวังนิวรณ์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้มันเกิดขึ้น หรือในขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยถ้านิวรณ์ข้อใดข้อหนึ่งเกิดขึ้นมันจะดึงจิตเนี่ยหรือผูกจิตเนี่ยให้ตกออกไปจากสติปัฏฐานกำหนดจิตรู้อยู่กับลมหายใจก็ออก พอนิวรณ์ข้อใดข้อหนึ่งเกิดขึ้นมา จิตตกไปจากสติปัฏฐานตกไปจากลมหายใจ มันจะน้อมตามไปนิวรณ์ข้อนั้น อย่างเช่นในขณะที่ตั้งสติกำหนดดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก พอมีกามฉันทะคือเกิดความพอใจความรักใคร่ผุดขึ้นมาก็ดึงจิตเนี่ยไปสู่อารมณ์ คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะหรือธรรมารมณ์ที่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจ จิตก็แล่นไปตามนิวรณ์นั้น ทิ้งสติปัฏฐาน 4 ทิ้งลมหายใจเข้าออกไปสู่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั้น เพราะฉะนั้นมีสติระวังไม่ให้บาปที่ยังไม่เกิดอย่าให้มันเกิดขึ้น คือไม่ให้นิวรณ์ที่ยังไม่เกิดมันเกิดขึ้นมาได้ อันเนี้ยเป็นสังวรประธาน เพียรระวังบาปที่ยังไม่เกิดไม่ให้มันเกิดขึ้น และหากว่านิวรณ์มันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นมามันดึงจิตใจเนี่ยให้ไปติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไปอยู่กับกามคุณ5อย่างเงี้ยก็ต้องมีปหานประธาน มีความเพียรที่จะละนิวรณ์นั้นเสีย ในขณะที่จิตตกลงไปจากลมหายใจก็มีสติรู้ว่ามันเป็นตัวนิวรณ์นะกำหนดรู้ว่าตัวนิวรณ์อย่างเช่นตัวกามฉันทะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยถ้ามีอยู่มันเป็นเครื่องกั้นจิตไม่ให้จิตเนี่ยตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิได้ คือไม่ให้จิตเนี่ยตั้งอยู่กับลมหายใจ ไม่สามารถให้จิตเนี่ยมาตั้งกำหนดอยู่กับลมหายใจเข้าออกได้ แต่ให้จิตเนี่ยหลุดออกจากลมหายใจไปตั้งอยู่ที่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะอย่างเนี้ยที่น่ารักใคร่น่าพอใจ ก็ให้กำหนดรู้ว่าไอ้ที่จิตไม่ตั้งอยู่กับลมหายใจ แต่จิตเนี่ยเปลี่ยนจากลมหายใจไปอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเพราะว่ามันมีตัวนิวรณ์ก็กำหนดให้รู้จักว่าเนี่ยมันเป็นตัวนิวรณ์ที่มันเป็นเครื่องกั้นทำให้จิตเนี่ยไม่ได้สมาธิทำให้จิตเนี่ยมันไม่ได้ตั้งอยู่กับลมหายใจ ในขณะที่พิจารณาเห็นอย่างเนี้ยมันคือปัญญาก็ละด้วยปัญญานั่นแหละเป็นความรู้ตัวปัญญานี่แหละเป็นหน้าที่ละตัวนิวรณ์นั้น คือละด้วยปัญญาคือความรู้ว่าเป็นตัวนิวรณ์ในขณะที่รู้ว่ามันคือละ รู้ว่ามันไม่ใช่ตัวที่น่ายินดีพอใจ มันเป็นสิ่งที่เป็นเครื่องกั้นไม่ให้จิตได้สมาธิไม่ให้จิตตั้งมั่นพอมีปัญญารู้เห็นว่านี่คือตัวนิวรณ์ก็จะเป็นเหตุปัจจัยละไปปุ๊บก็สามารถนำจิตมาตั้งกำหนดอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกสามารถที่จะกำหนดสติต่อไปได้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกต่อไปได้ไอ้ช่วงนี้แหละเรียกว่าปหานประธานเพียรละบาปที่เกิดขึ้นแล้วหรือเพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วก็คือละด้วยปัญญาที่รู้เห็นว่าสิ่งที่จิตออกจากลมหายใจนั่นแหละเพราะว่ามีกามหรือมีราคะคือมีนิวรณ์ที่นำพาให้จิตเนี่ยไปติดอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่มันเป็นส่วนน่ารักน่าใคร่อยู่กับกามคุณห้าเมื่อรู้สัจจะความจริงตรงนี้ไอ้ตัวปัญญาเนี่ยไอ้ความรู้เนี่ยมีหน้าที่ละนั่นแหละคือปหานประธานเพียรละบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วก็นำจิตกลับมาตั้งอยู่ที่ลมหายใจแล้วก็กำหนดลมหายใจเข้าออกใหม่การกำหนดลมหายใจช่วงแรกก็ต้องอาศัยสติปัญญาด้วยคู่กันไปในการที่เราปฏิบัติจิตกำหนดรู้ลมหายใจเป็นสติแล้วในขณะเดียวกันก็ต้องมีความรู้เป็นตัวปัญญาถ้าสติยังไม่มากสติยังอ่อนอยู่หรือปัญญายังไม่มากปัญญายังอ่อนอยู่มันจะถูกนิวรณ์ดึงออกไปคือจิตเนี่ยจะตกออกจากลมหายใจนั่งสมาธิแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปอีกแล้วไปนึกถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาเพราะฉะนั้นก็ต้องทำความเพียรคือทำความเพียรให้มากขึ้นความเพียรที่ทำให้มากขึ้นก็จะเป็นการทำความเพียรที่ทำกุศลที่ยังไม่เกิดทำให้มันเกิดขึ้นเพียรที่จะทำสติเนี่ยให้มันมั่นคงให้สติเนี่ยมันตั้งมั่นมากขึ้นเพียรทำปัญญาความรู้ให้มันบังเกิดขึ้นให้ปัญญาเนี่ยมันรู้แจ้งมากขึ้นไอ้สภาวะที่มีความเพียรทำให้มากเนี่ยพยายามที่จะเอาชนะตัวนิวรณ์ไอ้สภาวะเนี่ยเรียกว่าภาวนาประทานคือเพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดขึ้นเพียรทำสติที่มันยังไม่ตั้งมั่นให้มันตั้งมั่นมากขึ้นทำปัญญาให้มันมีความรู้บังเกิดขึ้นให้มันรู้แจ้งมากขึ้นตัวนี้แหละเรียกว่าภาวนาประทานเพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดขึ้นนี่แหละสัมมาประธานมันซ่อนอยู่ในนี้ในสติปัฏฐาน 4นี่แหละมีความเพียรไม่ท้อถอยมีความเพียรที่จะทำสติทำปัญญาให้มันเกิดขึ้นได้แล้วก็ต้องมีความเพียรที่รักษาสติมีความเพียรที่รักษาปัญญาที่บังเกิดขึ้นแล้วให้มันตั้งอยู่ไม่ให้มันเสื่อมคือให้สติให้ปัญญาเนี่ยมันตั้งอยู่อย่าให้มันเสื่อมไอ้สภาวะเนี่ยเรียกว่าอนุรักขณาประทานเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วคือเพียรรักษาสติปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วและทำสติปัญญาเนี้ยให้มันมากขึ้นให้มันมากขึ้นจนจบบริบูรณ์คือทำให้จิตเนี่ยหลุดพ้นจากกิเลสไปได้นี่คือสัมมาประธานที่ซ่อนอยู่ในการปฏิบัติสติปัฏฐาน 4เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเองปฏิบัติในช่วงแรกๆอยู่กับลมหายใจเข้าออกที่จิตเนี่ยมันไม่กำหนดหรือสติมันไม่สามารถตั้งกำหนดอยู่กับลมหายใจได้เพราะว่ามันมีตัวนิวรณ์คือกามหรือราคะเนี่ยมันคอยที่จะนำพาจิตเนี่ยให้ตกไปจากลมหายใจเพื่อไปอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะน่ารักน่าใคร่เพราะฉะนั้นจะต้องมีสังวรประธานคือเพียรระวังบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้มันเกิดขึ้นและเมื่อสามารถที่จะระวังได้แล้วในขณะเดียวกันถ้าเผลอไป นิวรณ์เกิดขึ้นมาแล้วนำพาจิตออกไปจากอารมณ์ของสมาธิออกจากลมหายใจเข้าออกก็พยายามเพียรละมันด้วยการที่มีปัญญารู้ว่านั่นคือตัวนิวรณ์ที่ทำให้จิตเนี่ยไม่สามารถที่จะตั้งอยู่ในอารมณ์สมาธิได้คือตั้งอยู่กับลมหายใจเข้าออกได้แล้วไปอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเพราะว่ามันมีตัวราคะหรือตัวนิวรณ์เกิดขึ้นก็ต้องพยายามที่จะเพียรละนิวรณ์นั้นละบาปอกุศลนั้นก็เป็นปหานประธานแล้วก็นำจิตกลับมากำหนดตั้งอยู่กับลมหายใจเข้าออกใหม่สภาวะที่นำจิตกลับมาตรงนั้นมันเป็นเพราะการมีสติมีปัญญาที่รู้จักตัวนิวรณ์ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่ายินดีมันเป็นกิเลสมันเป็นบาปอกุศลมันเป็นกามอย่างนี้เมื่อนำจิตกลับมาใหม่ตั้งใหม่ก็พยายามทำสติกำหนดสติทำจิตเนี่ยให้ตั้งมั่นเป็นสมาธิทำให้เกิดปัญญามากขึ้นคือทำให้มันรู้แจ้งมากขึ้นอย่างเงี้ยเป็นภาวนาประทานเพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดทำให้มันเกิดขึ้นเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมีสติมีปัญญามากขึ้นแล้วก็เพียรระวังอย่าให้สติปัญญาเนี่ยมันเสื่อมไปแต่ทำให้มันมากขึ้นมากขึ้นจนมันจบบริบูรณ์จนรู้แจ้งเห็นจริงให้ได้นี่คือตัวสัมมาประธานสีที่ซ่อนอยู่ในสติปัฏฐานสี่ที่ต่อเนื่องกันเพราะถ้าสติมันตกไปเพราะถ้าปัญญามันตกไปแล้วนิวรณ์เข้ามาเอาจิตเนี่ยออกไปอีกคือเอาออกไปสู่อารมณ์ภายนอกออกไปสู่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะออกไปสู่การนึกคิดในเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสนั่นแหละเรื่องสัมผัสทางกายนั่นแหละหากว่าสติยังตั้งอยู่ปัญญายังมีอยู่การกำหนดที่ลมหายใจเข้าออกจิตเนี่ยก็ยังตั้งอยู่กับลมหายใจเข้าออกยังไม่ไปไหนเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการรักษาคือทำสติทำปัญญาเนี่ยให้มันเพิ่มพูนให้มากขึ้นสติปัญญานี่เป็นตัวกุศลทำให้มันเจริญมากขึ้นในช่วงแรกๆที่เราปฏิบัติเนี่ยเวลาที่เอาจิตกำหนดตั้งอยู่กับลมหายใจเข้าออกเนี่ยนิวรณ์อาจจะมีกำลังมากกว่าเพราะว่าจิตยังมีตัวนันทิอยู่คือความเพลินยังมีความเพลิดเพลินยังมีราคะยังมีความติดใจอยู่กับตัวนิวรณ์อยู่ยังมีความเพลิดเพลินอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ตัวรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์น่ะมันเป็นที่ตั้งของนิวรณ์ก็คือกามคุณนั่นเองรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจทั้งหลายจิตเนี่ยมันก็เลยน้อมออกไปตามนิวรณ์ตามกามหรือตามราคะที่เป็นที่ตั้งของนิวรณ์นั้นก็คือออกไปเพลินอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทำไมจิตต้องไปตามนิวรณ์เพราะว่าสติในช่วงแรกๆและก็ปัญญาที่กำหนดในช่วงแรกๆเนี่ยมันยังมีพลังน้อยยังมีกำลังน้อยเพราะนั้นจึงต้องมีความเพียรถ้าไม่มีประธานะความเพียรที่ทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้ มันเกิดขึ้น คือถ้าไม่ทำสติที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดขึ้น หรือทำปัญญาที่ยังไม่เกิดให้มันเกิดขึ้น มันก็จะไม่สามารถที่เอาชนะนิวรณ์นั้นได้ และเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรักษาเอาไว้ คือเพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้ว และก็ทำสติปัญญาเนี่ยให้มันมากขึ้นจนบริบูรณ์ เมื่อสติปัญญามันมีกำลังมาก มันตั้งอยู่ในจิตที่มันตั้งมั่นคงมากขึ้น คือสติปัญญามันมีกำลังมากกว่านิวรณ์ มันก็จะไม่ตกไปไหน จิตใจนี่มันก็จะตั้งมั่น อยู่กับลมหายใจ อยู่กับอารมณ์ของสมาธิ มันสามารถที่จะกำหนดอยู่กับลมหายใจเข้าออกได้ จนสำเร็จเป็นอานาปานสติได้ สำเร็จเป็นสมถวิปัสสนา จนสามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริงได้